ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เคล็ดลับสำหรับคนมีเวลาน้อย ให้ทำบุญแบบนี้ ดีกว่าไปทำบุญ100 วัด ได้ผลทันทีไม่ต้องรอถึงชาติหน้า หากหนี้สินท่วมหัว การเงินติดขัด วันนี้ต้องรีบทำเลย ท่านผู้ฟังครับ และหลายคนอาจเคยสงสัยว่า วิธีทำบุญ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ที่ทำแล้วสบายใจ และไม่ต้องเข้าวัดเป็นอย่างไรกันนะ ครับ ปัจจุบันคนหนุ่มสาว มักจะห่างไกลกันไปวัด เพื่อไปทำบุญในตอนเช้าๆ หรือสมัยนี้อาจไม่ได้สนใจว่าวันไหนเป็นวันพระด้วยซ้ำ ส่วนหนึ่งก็มาจากสภาพการใช้ชีวิตของคนในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้การเดินทางไปวัดอาจไม่สะดวกเหมือนแต่ก่อน บางคนก็มีเวลาน้อย ไม่สามารถเตรียมอาหาร หรือข้าวของไปทำบุญที่วัดได้ ถ้าว่าการทำบุญนั้น สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณมีโอกาส ขอเพียงมีจิตใจที่บริสุทธิ์และมีความตั้งใจ ก็จะได้บุญกุศล หากใครไม่สะดวกไปวัด ก็สามารถเพิ่มบุญให้ตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปวัด ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ทำแล้วสบายใจครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศิษย์เอกหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พระอาจารย์ชื่อดังด้านวิปัสสนา มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศ บุญบารมีของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่ศิษยานุศิษย์โดยทั่วไป บางคนก็ว่า ท่านมีญาณหยั่งรู้วาระจิต แต่ที่แน่ๆนั้น ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาเป่ายันต์เกราะเพชร มาจากหลวงพ่อปาน หลวงพ่อเป็นผู้ตั้งมั่นในการเจริญสมาธิ ไม่ตั้งใจทำเพื่อโอ้อวด ท่านได้สอนไว้ว่า จะทำอะไรให้ดีได้ ให้ถือใจพระพุทธเจ้าที่ว่า ใครก็จะมีกินมาก ใครก็จะมีกินน้อย ใครก็จะอ้วนมาก ใครก็จะอ้วนน้อย ใครก็มีสาวกมาก ใครก็มีสาวกน้อย คนนั้นมีสมบัติมาก คนนั้นมีสมบัติน้อย ก็ช่างเขา คนนั้นเจริญสมาธิ วิปัสสนา แล้วยังแต่งตัวสวย ยังผัดหน้า ยังทาแป้ง ใครเขาจะดีจะช่วยอย่างไร เป็นเรื่องของเขา จงอย่าไปสนใจ เราจะสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็จงอย่าให้บุคคลอื่นเห็น ถ้าหากไปทำอย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ยังมีกิเลสอีกมาก ครับ และท่านก็ได้สอนวิธีการหนีพ้นนรก สร้างกรรมดี มีบุญกุศลเป็นสมบัติติดตัว ไปกินไปใช้ในชาติหน้า ท่านสาธุชนที่มีเวลาน้อย เพราะต้องประกอบอาชีพ จะหาเวลาไปนั่งกรรมฐานก็ทำได้ยาก เพราะเวลายังมีน้อย ก็ให้ทำตามนี้ จะมีผลสมบูรณ์แน่นอน และไม่มีเวลาประกอบการงาน ตายแล้ว รับรองไม่ลงนรกแน่นอน อย่างที่หนึ่ง คือเจริญพุทธานุสติแบบง่ายๆ โดยให้จัดของบูชาพระพุทธรูปทุกวัน ที่ท่านเรียกว่า ถวายข้าวพระพุทธรูป ของที่ถวายก็เอาอาหารเท่าที่มีอยู่ หรือผลไม้ที่หาได้ง่าย เวลาเช้าหรือตอนสายก็ได้ นำของที่หาได้ถวายพระพุทธรูปที่บ้าน ทำเป็นประจำวัน เวลาถวายให้คิดในใจ หรือว่าออกเสียงก็ได้ ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายข้าวแกง และน้ำแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นของบูชาพระคุณ ขอบุญกุศลนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด เวลาถวายก็ตั้งใจดูภาพพระพุทธรูป ด้วยความเคารพ และจดจำรูปของท่านไว้ ตั้งใจทำอย่างนี้ทุกวันครับ อารมณ์ใจจะมีความคิดถึง และห่วงใยในพระพุทธรูป จะคิดเสมอว่าวันนี้เรามีของอย่างนี้มาถวายท่าน วันพรุ่งนี้เราจะหาอะไรมาถวายท่าน การทำและคิดอย่างนี้เป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องคิดทุกวัน เมื่อจิตมีอารมณ์ว่าง จากงานอื่น จิตจะคิดขึ้นมาเอง และเราก็ห่วงการถวายของท่านทุกวัน ทำอย่างนี้จนมีอารมณ์ชิน ถึงเวลาต้องหาของเท่าที่จะพึงหาได้ถวายท่าน อารมณ์ใจอย่างนี้ ท่านเรียกว่า มีญาณในพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นมหากุศลใหญ่ ตายเมื่อไหร่ไปขึ้นสวรรค์ทันที อย่างที่สอง เจริญธรรมานุสติแบบง่ายๆ คือตั้งใจบูชาพระ และสวดมนต์เป็นประจำ จะวันละ1หรือ2ครั้ง หรือกี่ครั้งก็ได้ครับ กำหนดเวลาไว้ ถ้าถึงเวลานั้นต้องบูชาพระและสวดมนต์ การสวดมนต์ก็ไม่ต้องสวดมาก ขอให้สวดตามที่จะพึงทำได้ครับ เช่นการสวดอิติปิโสตามอายุ เท่านี้ก็มีบุญเหลือหลายแล้ว ภาวนาความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ครบถ้วน หรือถ้าสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็บูชาแบบสั้นๆ ก็มีผลครบเช่นกัน เพียงตั้งนะโมสามจบแล้วว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อันแปลว่า ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพียงเท่านี้ก็ดีครับ อานิสงส์มากมาย ซึ่งเวลาบูชานั้น ก็ตั้งใจจำภาพพระพุทธรูป แล้วตั้งใจว่าตามที่กล่าวมาแล้ว ทำให้ชินครับ จะทำเวลาไหนก็ได้ ถ้าเหนื่อยหรืออ่อนเพลียมาก นั่งบูชาไม่ไหว ก็นอนยกมือไหว้ แล้วตั้งจิตคิดตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้าอยู่ในระหว่างการเดินทาง เมื่อถึงเวลาบูชาพระ ก็คิดในใจตามที่ปฏิบัติมา ถ้าทำอย่างนี้เป็นอารมณ์ชิน ถึงเวลา ถ้าไม่ได้ทำไม่สบายใจ หรือถ้ามีเทปบันทึกเสียงธรรมะ เวลานอนฟังเสียงธรรมะที่ชอบใจ หรือบันทึกเสียงพระสวดมนต์ไว้ ตั้งใจฟังก่อนหลับเป็นปกติ อารมณ์ใจขนาดนี้ท่านว่า มีญาณในธรรมานุสติกรรมฐาน บุญใหญ่มาก ตายแล้วลงนรกไม่ได้ เกิดใหม่เป็นคนฉลาด และต้องมีปัญญามากอย่างแน่นอน อย่างที่3ครับ เจริญสังฆานุสติแบบง่ายๆ ซึ่งหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้เคยสอนไว้แล้ว พร้อมกับจาคานุสติกรรมฐาน และทานบารมี โดยท่านได้ทำดังนี้ครับ คือเมื่อถึงเวลากลางคืน ท่านได้สวดคาถาวิรัตโยหนึ่งจบ พร้อมกับเอาข้าวสารหรือข้าวเปลือกหนึ่งจอก หรือถ้วยเล็กๆก็ได้ครับ เพื่อเก็บไว้ถวายพระ เมื่อรวบรวมได้มากพอสมควร คาถาวิรัตโยนี้ เป็นคาถามหาลาภทำให้หากินคล่อง กำจัดความยากจน เข็นใจ ถ้าทำจนชิน กำลังใจทรงตัวที่เรียกว่าเป็นสมาธิ จะมีความเป็นอยู่ที่ดีมาก หรือตอนเช้าถ้ามีเวลาพอ มีพระมาบิณฑบาต ให้ใส่บาตรพระตามกำลังที่จะใส่ได้เป็นประจำ ก่อนจะใส่บาตร ก็ให้ว่าคาถาวิรัตโยหนึ่งจบ ที่ท่านให้ทำอย่างนี้ ท่านบอกว่า เพื่อมีการหาเลี้ยงชีพคล่องตัว ไม่ยากจนเข็นใจ แต่เนื้อแท้แล้วผลดีตามนั้นแน่ ครับ ผลการแนะนำของท่าน นอกจากจะมีผลในการคล่องตัว ในการครองชีพแล้ว ก็เป็นสังฆานุสติกรรมฐานโดยตรง เพราะจิตคิดถึงพระสงฆ์เป็นปกติ และคิดถึงการถวายของพระเป็นจาคานุสติกรรมฐาน จะใช้ข้าวหรือไม่มีข้าว ใช้เงินแทนก็ได้ จะใส่ด้วยเงินมาก เงินน้อย สุดแล้วแต่จะพึงมี ถ้าบังเอิญวันไหนไม่มีเงิน ก็ใช้ผลไม้หรืออะไรก็ได้ครับ ที่บริโภคได้ หรือใช้ประโยชน์ได้ เพื่อไว้ถวายพระแทนเงินหรือข้าว เมื่อจัดไว้เพื่อถวายแล้ว ตอนนี้เป็นทานบารมี ทานบารมีเป็นปัจจัยมีลาภมาก หากบางท่านที่มีฐานะไม่สะดวกในการจัดหาข้าวหรือเงินใส่บาตรประจำวัน ให้ปลูกพริก มะเขือ หรือฟักแฟงแตง น้ำเต้า หรืออะไรที่กินได้ สักต้นหรือสองต้น คิดในใจและตั้งใจแน่วแน่ว่า ถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไร ผลจากการปลูกนี้ เราจะเอาไปถวายพระเพื่อทำเป็นอาหาร เราจะไม่บริโภคเอง ทุกวันที่เรารดน้ำพรวนดิน หรือเห็นพืชต้นนั้น เราก็คิดว่าต้นนี้ ผลเราจะนำไปถวายพระ ความรู้สึกประจำวันอย่างนี้ ท่านเรียกว่า สังฆานุสติกรรมฐาน ถ้าคิดทุกวัน เมื่อถึงเวลาจะทำหรือคิด เตรียมจะทำเป็นประจำวัน ท่านถือว่าเป็นฌานในสังฆานุสติกรรมฐานครับ ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านได้เคยตอบปัญหาธรรมกับญาติโยม เกี่ยวข้องกับอานิสงส์การสวดมนต์ไว้ดังนี้ อย่างแรก อานิสงส์ที่เกิดกับสุขภาพร่างกาย ผู้ที่นิยมสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิสม่ำเสมอ จะก่อให้เกิดผลดีต่อจิตยิ่ง จะมีความผ่องแผ้ว สว่าง บริสุทธิ์ จิตที่สว่าง จะทำให้อารมณ์ผ่องใส ไม่โกรธง่าย ไม่เครียด แม้ถ้าจะต้องใช้ความคิด ก็จะคิดแบบมีเหตุมีผล การที่จิตผ่องแผ้ว ถือเป็นโอสถทิพย์ที่สำคัญต่อร่างกายทีเดียว ส่งผลให้ร่างกาย สร้างและหลั่งฮอร์โมน ในร่างกายที่เป็นปกติ ทำให้ร่างกายสมดุล เมื่อร่างกายสมดุล บุคคลนั้นก็จะอายุยืน คนที่มีอารมณ์ดี ไม่เครียด จะอายุยืนยาว เช่นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นสรณะ จะอายุยืน บางองค์ถึง100 ปีก็มี หรือคนโบราณที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระ จะอายุยืนยาวมาก ไม่มีต่ำกว่า 80 ปี ซึ่งต่างจากคนสมัยปัจจุบันที่แก่เร็ว อายุสั้น เฉลี่ยแล้วไม่เกิน 65 หรืออย่างมากก็ 70 ปี ครับ การที่มีจิตใจผ่องใส เสมือนหนึ่งมียาอายุวัฒนะขนานเอกไว้ในตัวเอง ลักษณะนี้ ครูบาอาจารย์ท่านได้เรียกว่า การนำปัจจัยภายในมาสร้างอายุวัฒนะครับ อย่างที่สองคืออานิสงส์ให้เกิดจิตที่แกร่ง หลังการสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิ จะทำให้จิตใจมีกำลัง เป็นการบำรุงจิต จิตที่มีกำลังจะเข้มแข็ง ไม่อ่อนไหวง่าย สติดี หนักแน่น การมีจิตเป็นสมาธิ สติจะคงอยู่เสมอ จะก่อให้เกิดปัญญาตามมา ซึ่งปัญญาก็หมายถึง ระบบการคิดที่มีสติคอยกำกับ การคิดจึงอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล ไม่มีอารมณ์เข้ามาเจือปน ส่วนความคิดที่ขาดสติ เราเรียกว่าอารมณ์ คนสมัยใหม่ ที่ไม่นิยมนั่งสมาธิ จึงส่งผลให้สติไม่มั่นคง โกรธง่าย โมโหง่าย ขี้หงุดหงิด ไม่อดทนต่อแรงกดดันทั้งปวง มีอารมณ์แปรปรวนไม่สม่ำเสมอ เหตุเพราะจิตอ่อนกำลัง เราจึงพบว่า สถิติการฆ่าตัวตายของคนสมัยนี้ จะมีอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ รูปธรรมข้างต้นเหล่านี้ คงจะพอแสดงเห็นถึงความต่าง ระหว่างจิตสองลักษณะ คือจิตแกร่งและจิตอ่อนได้เป็นอย่างดี ให้เปรียบเทียบง่ายๆครับว่าการที่เราต้องรับประทานข้าวปลาอาหาร เพราะอาหารเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิต ฉันใดก็ฉันนั้น สติก็เป็นอาหารที่สำคัญของจิตเช่นกัน อย่างที่สาม คือได้อานิสงส์จากการโปรดดวงจิตวิญญาณ ผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ถึงขั้นเป็นผู้มีจิตใสสว่าง จะเป็นที่โปรดปรานของพวกวิญญาณเร่ร่อน โดยปรารถนาจะขอส่วนบุญส่วนกุศล ให้ตนได้ร่มเย็น หรือแม้กระทั่งหลุดพ้นการถูกจองจำ โดยปกติบทสวดมนต์ จะมีความขลังอยู่ในตัว เพราะเป็นอักขระภาษาที่มีมนต์ขลัง บางบทเป็นพระคาถาที่มีอานุภาพสูง โดยเฉพาะบทพุทธบารมี บทพระคาถาชินบัญชร มีอานุภาพสูงมาก ยิ่งผู้สวดมีสมาธิจิตที่ดีแล้ว พลังแห่งเมตตา และอานุภาพจะแผ่กระจายปกคลุมไปไกล ด้วยอานุภาพของพลังจิตผู้สวดเอง เมื่อเสียงสวดและอักขระไปกระทบ หรือสัมผัสกับดวงจิตวิญญาณใด พลังเมตตาและพลานุภาพแห่งมนตรานี้ จะกระตุ้นให้ดวงจิตวิญญาณ เกิดความระลึกได้ เมื่อระลึกได้ ก็สามารถดูดซับพลังบารมีทั้งปวง จากบทสวดอย่างเต็มที่ ดวงจิตที่มืดบอด ก็จะสว่างไสวขึ้น และหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการในที่สุด อย่างที่สี่ ได้อานิสงส์จากพรเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ หลังจากสวดบทบูชาพระรัตนตรัยแล้ว เราก็มักจะสวดบทชุมนุมอัญเชิญเทวดาเสมอ เป็นการบอกกล่าวอัญเชิญเทวดา ให้มาร่วมพิธีการสวดมนต์ เทวดา เทพ เทพารักษ์ทั้งหลาย ท่านโปรดการฟังสวดมนต์มาก เพราะถือเป็นพิธีกรรมแห่งพุทธ ที่มีมนต์ขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ บทสวดทุกบทเป็นอักขระ มีพลังพุทธานุภาพสูง ใครได้ยินได้ฟังได้ซึมซับ ก็จะเกิดความสว่างไสว เกิดพลังบารมี มนุษย์ที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ จึงเป็นที่โปรดปรานของเทวดา ไปที่ไหนก็จะมีเทวดาปกป้องคุ้มครอง ให้โชค ให้ลาภ ให้ความมั่งมีสีสุข คนโบราณจึงย้ำนักย้ำหนา ให้ลูกให้หลานสวดมนต์ก่อนนอน เพราะเทวดา ก็ต้องการสร้างบารมีของตน ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นกัน เมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา ก็ทำให้เทวดาได้บารมีเพิ่ม ได้ความสว่างเพิ่ม เทวดาก็จะอำนวยอวยพรชัยมงคลให้กับเรา เป็นการตอบแทนคุณเรานั่นเองครับ อย่างที่ห้า ได้อานิสงส์จากการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย นอกจากดวงจิตวิญญาณแล้ว จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่จะได้รับพลังเมตตาบารมี จากการสวดมนต์ไหว้พระ และนั่งสมาธิเช่นกัน คือพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย พลังแห่งเมตตาบารมี จะมีอานุภาพยิ่งใหญ่ เป็นพลังแห่งพุทธานุภาพ เป็นพลังฝ่ายบุญกุศล การสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ และแผ่เมตตาบ่อยๆ จะทำให้จิตมีความแข็งแกร่ง พลังแห่งการแผ่เมตตา ก็จะมีอานุภาพที่แรง และครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างไกลยิ่งขึ้น นั่นย่อมหมายถึงไปสู่สรรพสัตว์จำนวนมากยิ่งขึ้น ซึ่งตามเบื้องต้น สามารถพิสูจน์ได้จริง เมื่อทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ทุกข์หลุดพ้นจากทุกข์ ช่วยสรรพสัตว์ที่ได้สุข ให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็ได้อานิสงส์แห่งการนี้ตอบคืน อานิสงส์เช่นนี้เป็นอานิสงส์ที่ก่อให้เกิดบารมี ที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว เราเรียกว่า อานิสงส์ทางทิพย์ครับ และประการสุดท้าย สามารถแผ่เมตตาช่วยเหลือคนเจ็บป่วยได้ ครับ อานิสงส์การแผ่เมตตานั้น นอกจากสรรพสัตว์และดวงวิญญาณทั้งหลายแล้ว มนุษย์ทั่วไปที่นอนเจ็บป่วย ทนทุกข์ทรมาน ท่านว่าก็สามารถรับอานิสงส์ของการแผ่เมตตาได้ โดยให้กล่าวดังนี้ อานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ของข้าพเจ้าในวันนี้ ขอส่งให้ ท่านก็เอ่ยชื่อนามสกุลผู้ป่วย ที่เราจะส่งถึง เพียงเท่านี้เอง ก็จะก่อให้เกิดผลดีต่อผู้ป่วยมหาศาล โดยเฉพาะยิ่งผู้แผ่เมตตาเป็นผู้มีบุญบารมีมากแล้ว ก็จะยิ่งก่อให้เกิดผลเร็วขึ้น โดยมาตรฐานที่จะให้เกิดผลสมบูรณ์ ให้ทำติดต่อกัน 33 วัน สภาพร่างกายและอำนาจจิตใจของผู้ป่วย ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน แม้บางรายสังขารจะไม่ดีก็ตาม ความทุกข์ทรมานจะลดลง จิตจะดีขึ้น คนเราเมื่อจิตดี ก็จะมีความสุข อย่างไรก็ดีครับ ต้องทำความเข้าใจ หลักของเวรกรรมแต่ละคนด้วย ซึ่งผู้ป่วยบางรายอาจจะยกเว้น ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนี้ อันเนื่องจากอยู่ในสภาวะชดใช้กรรมของเขาเอง แต่อีกประการหนึ่ง ให้เข้าใจในเรื่องวิถีจิตของผู้ป่วย ซึ่งต้องเปิดด้วย ถ้าจิตปิดก็รับไม่ได้ แต่หากผู้ป่วยเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็จะยิ่งเกิดผลเร็ว ทันตาเห็น นั่นก็หมายถึง เขาเปิดประตูจิตไว้ รออยู่แล้วนั่นเอง คโนโวมา อุปัจจคา จะปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ